ไปดูผลจากงานกระตุ้นการท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเผยงาน Thailand Travel Mart Plus 2022 ครับเวทีเจรจาธุรกิจพลิกโฉมการท่องเที่ยวไทยจะช่วยกระจายรายได้ให้คนในพื้นที่ครับ นายธเนศ ตันติพิริยกิจประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า รายได้จากการจัดงาน Thailand Travel Mart Plus 2022 หรือ TTM Plus 2022 นะครับ ในครั้งนี้แบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือ 1 ก็คือรายได้จากทางตรง การที่ buyer จำนวนกว่า 300 คนจาก 50 ประเทศทั่วโลก รวมถึงสื่อต่างๆ เดินทางมาร่วมงาน ทั้งค่าที่พักร้านอาหาร รวมถึงการท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวชุมชน ที่ขณะนี้แต่ละพื้นที่ได้รับการส่งเสริมให้ดึงภูมิปัญญา และอัตลักษณ์ของชุมชนมาเป็นจุดขาย นอกจากนี้ยังมีกลุ่ม seller จากทั่วประเทศอีกประมาณ 200 คนด้วยนะครับ ส่วนที่ 2 รายได้หลังจัดงาน TTM Plus 2022 ซึ่งงานนี้แสดงเห็นศักยภาพของประเทศไทยที่มีความพร้อมในการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบครับ
คนที่เป็นอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยประมาณสัก 40% ไอ้ 40% เนี่ยครับคือเงินที่เขาเอาไปใช้ ในพื้นที่ของเขาเลยใช้ค่าเช่าบ้าน ใช้จ่ายค่าผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ซื้ออาหารให้ลูกค่าเทอมแล้วก็ไปกินอาหารในละแวกหมู่บ้านของเขาก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าท่องเที่ยวมันฟื้นตัวครับก็จะทำให้คนที่อยู่ในสังคมที่เป็นแรงงานด้านการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกลับมานะครับแล้วก็มีเงินมากขึ้นก็จะเอาเงินไปใช้จ่ายในสังคมได้มากขึ้น
การที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์นะคะว่าในปี 2565 การท่องเที่ยวไทยจะสร้างรายได้รวมอยู่ที่ 1.5 ล้านล้านบาท แบ่งเป็นสัดส่วนนักท่องเที่ยวต่างประเทศ 7-8 ล้านคน และนักท่องเที่ยวในประเทศ 160 ล้านคน ขณะที่ปี 2566 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่ารายได้จากการท่องเที่ยวจะสูงขึ้นถึง 2.4 ล้านล้านบาท ก่อนที่จะบรรลุยอดรวมรายได้จากการท่องเที่ยวที่ 3 ล้านล้านบาท ภายในปี 2567 คิดเป็น80%ของรายได้ปี 2562 ก่อนเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19